เออ
เต่า
เอาเต่าเหรอ
ทุกคนน้องคือเต่า
เอาทำไม
น่ารักนะตัวเนี้ย
ไม่ได้หูทุกคนขา ตานา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราเนี่ยมีกล่องสุ่มมาแกะกันอีกแล้ว วันนี้นะคะกล่องสุ่มทั้งหมดที่เราได้นะคะ มาจากตลาดนัดคลองถมนะคะ ทุกคนวันนี้เรามีมาทั้งหมดหกจุ่มด้วยกัน
ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งแม่ก่อน
อันนี้ค่ะ
อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นตัวเกาะโทรศัพท์ของน้องฟิวเป็นอันนี้ น้องชื่ออะไรนะมูฟูแซนนะคะ ทุกคนน้องจะเป็นแบบเป็นเหมือนสัตว์ทะเล แล้วก็เป็นเหมือนน้องแมวอะอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนน้องฟิวนะคะ
ค่ะ
ของน้องฟิวได้เหมือนจะเป็นเหมือนปลาวาฬเหมือนวาฬนะทุกคนเนี่ยตัวนี้นะจ๊ะคือเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนแบบ
อืม
ผ่านไปไม่นานนักมันฮิตมากทุกคนแบบโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองนะแล้วแม่ก็เลยได้มาหนึ่งจุ่มต่อมานะคะจะเป็นกระเป๋าชินจัง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้แม่อยากได้
ใช่คือเห็นตัวจริงแล้วมันจะเป็น feel แบบปุยปุยนุ่มๆแล้วคือมันจะมีแบบว่าเป็น
อ่า
feel พวงกุญแจตุ้งติ้งตุ้งติ้งน่ารักด้วยอ่า
ใช่เออ
ต่อมานะคะ อันนี้น้องคืออะไรน้องคือโลกิกินะคะทุกคนจะเป็นกระเป๋าที่เป็นเหมือนสัตว์ในสวนสัตว์อะไรอย่างงี้ก็จะมีเป็นพวก
อืม
เขาชื่ออะไรนะโคอาล่ามีเหมือนกระรอกฮิปโปเต่าจิ้งจอกแล้วก็สิงโตแต่อันเนี้ยสิงโตออกไปแล้วแต่น้องฟิวอยากได้เต่า
ค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้จะได้เป็นอะไร
อืม
อ่ะต่อมานะคะทุกคนอันนี้เรายังไม่เคยแกะเลยจะเป็น Tom and Jerry
นะตัวจริงสวย
ใช่แล้วก็จะเป็นกล่องสุ่มที่อยู่ในการ์ตูนนะคะ ทุกคนคือเนี้ยน่ารักมาก คือเห็นครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยมันแบบมันเฟี้ยวมันสวยมากทุกคนนี่จะเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม
ต่อมานะคะอ่ะอันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ที่เราแกะมาจะเป็น Crying Again Cry Baby นะคะ อันเนี้ยเจ็บไม่จำขอซ้ำอีกที ก็คือรอบแรกน้องฟิวได้เป็นเหมือนหมีสีน้ำตาลแต่รอบเนี้ย
<laughs>
เฮ้ยราคารอบนี้มันเก้าร้อยนะคะทุกคนก็แบบอยากได้อีกก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องนี้จุ่มนี้เนี่ยจะได้เป็นอะไร
ค่ะ
อ่ะต่อมานะคะจุ่มสุดท้ายจะเป็นโตโตโร่นะคะจะมาจากอ่าสตูดิโอจิบินะคะ
อือหือ
นี่ก็คืออันนี้น้องฟิวจริงๆอ่ะรอบก่อนเราเคยซื้อมาใช่ไหมแต่น้องฟิวแกะไปแล้วแต่จริงๆน้องฟิวอยากได้อันนี้ซื้อมาผิดอันจำไม่ได้ว่าคืออันไหนแต่คือมันคืออันนี้นะคะทุกคน
อ๋อ
น้องจะแบบมีไฟกรุบกริบกรุบกริบนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยแกะออกมาจะได้เป็นอะไร
ค่ะ อือหือ
มาอันนี้คือเราแบ่งแล้วนะคะทุกคนคนละสามจุ่ม
นี่
น้องฟิวสามจุ่มนี้แม่สามจุ่มนู้นนะคะทุกคน
ค่ะ
อ่าโอเค มาเรามายิงฉุบกันดีกว่าใครแกะก่อน หนูบอกเลยนะว่าหนูจะออกอันนั้นแหละ
เออแล้วแต่หนูเลย
นั่นแหละเดี๋ยวมาดูกัน
แม่แพ้ก็ได้ชนะก็ได้แล้วแต่
หนึ่งสองสาม สามเห็นเวลาทุกคนเราออกไอ้นั่นแหละมาเดี๋ยวเราจะแกะจากตาดา ขอเอาเป็นอันนี้ก่อนละกันนะคะเป็นน้องโตโตโร่อันนี้ที่น้องฟิวบอกว่ารอบก่อนซื้อมาผิดรอบก่อนมันจะมีแบบเป็นฉากแต่ว่าเนี้ยจะเป็นตัวละครแบบทั้งตัวเลยทุกคนเป็นตัวเปล่าๆเลย
อืมอันนี้มีไฟด้วย
ใช่อันนี้มีทั้งหมดหกแบบหนึ่ง secret นะคะอ่ะอยากให้ดูก่อนฝั่งนี้จะมีเป็นโตโตโร่นะคะแล้วก็เขาชื่ออะไรนะน้องฟิวจำชื่อไม่ได้น้องเป็นไฟที่อยู่ในปราสาทฮาวอ่ะ
อืม
ชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
อะไรอะไรเปอร์เปอร์เบอร์สักอย่างจำไม่ได้นะคะทุกคนไม่ใช่คอปเปอร์นั่นแหละจะเป็นน้องไฟนะคะแล้วก็มีเป็นน้องแมวในแม่มดน้อยกิกินะจ๊ะส่วนฝั่งนี้นะคะจะมีเป็นตัวที่อยู่ในโปเนียวคือน้องน่าชื่อโปเนียวนี่แหละแล้วก็มีเป็น
คอปเปอร์ อืม
No Face นะคะแต่ว่าตัวเนี้ยน้องฟิวไม่แน่ใจว่ามันมาจากเรื่องอะไรแต่น้องฟิวเคยเห็นหน้าอยู่คุ้นๆแต่ว่าอันเนี้ยที่ร้านออกไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะเหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะแล้วคือน้องฟิวซื้อมาสองจุ่มก็คือผีไร้หน้าออกไปแล้วตอนนี้ก็จะเหลือเป็นโปเนียวเหลือโทโทโร่นะคะเหลือ
อืม
น้องไฟแล้วก็เหลือน้องแมวคืออันเนี้ยน้องฟิวอยากได้ไฟ
อ่า
อยากได้ไฟเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไฟจะออกหรือเปล่ามา
แกะค่ะ
วันนี้เรามีคัตเตอร์เพราะฉะนั้นเราจะแกะสวยมาค่ะเฮ้ยแกะสวยมากจะบอกให้
อันนี้เปิดมาแล้วจะเห็นเจอเลย
คือเนี้ย ใช่แล้วเขาจะไม่มาเป็นกล่องนะทุกคน แบบไม่มาเป็นถุงเออ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้น้องฟิวยังไม่เห็นการนะยังไม่เห็น
อยากได้ตัวไหนครับฟิล
อยากได้ไฟค่ะ
ได้ไหม
เฮ้ย
เอ้า
อ้าว เอ้ยหรือไฟมันออกไปแล้วบ้า ไฟมันยังไม่ออกไฟมันเป็นลูกแก้ว
ไอ้กล่องนั้นมันเขาแกะไปแล้ว
เออหรือว่ามันมาจากคนละบล็อกกันทุกคน
แต่อันนี้ก็สวย
อ่า คือน้องฟิวไม่แน่ใจว่ามันมาจากเรื่องอะไรอ่ะเนี่ยน้องเป็นอันเนี้ยน้องเป็นกะโหลกแต่น้องฟิวคุ้นๆหน้าอยู่
อ่า
จำไม่ได้ว่ามันมาจากเรื่องอะไรแต่ตอนแรกจำได้วันนี้มันออกไปแล้วก็เลยแบบเอ้ยมันไม่ออกหรอก
ใช่เขาวางอยู่
ใช้เขาวางอยู่แต่ว่าอ่าอันนี้ออกไปแล้วออกไปแล้วนะแล้วคือเมื่อคืนน้องฟิวแกะได้ผีไร้หน้าจาก
ใช่
Spirit Away แล้วก็แบบเฮ้ยอย่างน้อยก็เหลือตัวที่เราอยากได้แล้วไงแต่คืนนี้มาได้ไงก็ไม่รู้สงสัยน่าจะมาจากคนละบล็อกกัน
อืม ใช่ อ่ะเปิดไฟ
เปิดไฟก่อน นี่
อันนี้เขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยป่ะ
ใช่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีเขียวเดี๋ยวไปสีฟ้าเดี๋ยวไปสีนู่นสีนี่
นี่ อืม
ถ้าปิดไฟคือบอกเลยนะจะสวยมาก
ใช่นี่สีฟ้า
นี่เปลี่ยนเป็นฟ้า
น้ำเงินม่วง
ใช่คืออันเนี้ยเขาจะมีแบบสองแบบนะคะจะมีเป็นตัวละครแบบนี้กับแบบที่มันเป็นเหมือนลูกแก้วคือเราซื้อลูกแก้วแบบยกบล็อกมาเราจะแกะให้ดูอันนั้นจะมีเพลงด้วยแต่เดี๋ยวจะไม่มี
อืม
นี่ประมาณนี้อ่าโอเค
ก็สวย
ก็สวยอยู่แต่ก็แอบงงนิดๆเอ้ยหลอกได้ไง สงสัยมันอาจจะมาจากคนละบล็อกนะคะทุกคนโอเค
มา
มาจุ่มแรก
ต่อไปของแม่
ของแม่คือน้องโลกิกินะคะทุกคนที่เป็นคอกระเป๋าสะพายได้
อืม
แม่จะแกะแบบใช้คัตเตอร์ไหมคะหรือว่าจะแกะแบบฉีกเลย
ฉีกเลยก็ได้ค่ะ
เออฉีกเลยคนนี้เขาของจริง แม่อยากได้ตัวไหนคะ อยากได้หมูเด้งไหมฮิปโป
ไม่ไม่อยากได้ไอตัวบนอะตัว
โคล่า
อ่า
แม่อยากได้โคล่าตัวนี้นะคะทุกคนแม่อยากได้โคล่าแต่เราอยากได้เต่า
มา
อยากได้เต่าอยากได้เต่าอยากได้เต่า อยากได้เต่าทุกคนน้องฟิวอยากได้เต่ามากเต่ามันแบบน่ารักมากเหมือนมีปีกอะ
<laughs> แล้วสมมติถ้าแม่ได้เต่าอ่ะ
แต่แม่ไม่ได้อยากได้เต่าฉะนั้นหนูเก็บหมด
เฮ้ยเหมือนจะ เออ
เต่า
เอาเต่าเหรอ
ทุกคนน้องคือเต่
เอาทำไม
น่ารักนะตัวเนี้ย
มันต้องมาอย่างนี้ป่ะ
หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่เฮ้ยน้องเต่า ทุกคนเราไม่คิดว่าสีจริงมันจะสวยขนาดนี้
ใช่ในกล่องมันมันเหมือนแบบสีเข้ม
สีเข้มแต่สีจริงน้องคือพาสเทล
อ่ะจับเลยค่ะ
อุ้ยน้องเต่านี่ข้างหลังจะเป็นกระดองอย่างนี้
เอ้ยเขามีอันนี้ให้ด้วยนี่
อ่ะข้างในนะคะก็จะมีเป็นนี่เลยสายให้เอาไปสะพายกระเป๋านะคะแบบนี้
อืม
แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบตัวที่ห้อยนะคะไปทำพวงกุญแจได้ แล้วก็มีเป็นเหมือนอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งนะอุ้ยเหมือนกระต่ายกับเต่าแบบวิ่งได้ที่หนึ่งอะไรอย่างงี้อุ้ยใช่น้องฟิวขอดูหน้ากล่องหน่อยค่ะหน้ากล่องมันจะเป็น
ใช่
feel เหมือนวิ่งแข่งเลยดูดีๆเห็นไหมมันจะเป็น
อ่า
feel เหมือนแบบอยู่ในเส้นชัยเออ
แล้วเต่าได้ที่หนึ่งไงเออ
อ่า
นี่
เห็นไหมล่ะมันมี story ทุกคน อุ้ยแล้วคือน้องเต่าน่ารักมากน้องฟิวเปิดให้ดูข้างใน ข้างในก็ใส่ของได้นะถ้าเป็นเล่นดู
นี่มีไงสายสะพายน้องฟิลลอง
ใช่แล้วคือสีอ่ะคือน้องฟิวไม่คิดว่าสีจริงมันจะสวยขนาดนี้สีจริงมันแบบพาสเทลอ่ะ
ไม่นึกว่าแบบจะเขียว
สีมันจะเข้มมากใช
อืม่
แต่คือเนี้ยอาดูจากกระดองข้างหลังมันแบบพาสเทลอ่ะทุกคน น่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักมากมาเดี๋ยวน้องฟิวจะสะพายให้น้องก่อน
นี่จะสวยนะ
ใช่
ใช่อยากให้ดูพร้อมการ์ดการ์ดน้องจะเป็นอย่างนี้ใบเซอร์มากดู ตาดา น้องเต่า
อืม
อุ้ยน่ารักจังเลยมาสะพายกระเป๋ากัน
นี่อันนี้กี่ร้อยนะสองสามร้อยใช่ไหม
สามร้อยค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม เฮ้ยอันนี้คุ้มนะ
อืม
แล้วก็น่ารักมากเลยนะครับ
เดี๋ยวติดที่หนึ่งให้เขาด้วยไหม
โอ้ยอย่าน้องเป็นรอยอย่าเก็บไว้ก่อน
นี่มีอันนี้ด้วยนะแบบของอ่ะ
ใช่อุ้ยแต่ว่าอันเนี้ยน้องน่ารักมากทุกคนน่ารักแบบน่ารักเลย
ใช่
สะพายกระเป๋า match กับ look ต่างๆนี่ ห้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
ถูกใจน้องฟิล
น่ารักมากแล้วคือตรงหางเนาะเหมือนมันจะมีตุ้งติ้งตุ้งติ้งอ่ะเหมือนแบบเป็น
อ่า
feel เหมือนกระดองไหมกระดองเขาแล้วก็มีเป็นดาว
อือหือ
น่ารักจังเลย เห็นไหมเราบอกเลยนะว่าดวงดีไงน้องฟิวเป็นคนหยิบมา
จ้า
เดี๋ยวอันนี้ของแม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ของแม่แต่หนูหยิบไงอ่า
อ่า อ่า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 
มา
แปลว่าอันนี้ถูกใจละ
ใช่แปลว่าอันนี้เราได้ตัวที่น้องฟิวอยากได้มาหนึ่งแล้วนะคะทุกคนมา
ค่ะ
ต่อมาจะเป็นตาดา Tom and Jerry
อืม
คือเนี้ยน้องฟิวเห็นตัวโชว์มันเป็นกระต่ายแล้วคือออกจะน่ารักนะคะก็เลยหยิบมาหนึ่งจุ่มอันนี้ประมาณสองร้อย สามร้อยนะคะโดยประมาณประมาณสองร้อย
สามร้อย
สองร้อยแปดสิบ
สามร้อย
อ๋อสามร้อยใช่นี่เขาบอกว่าสามร้อยทั้งแผง
อืม
นี่
ขอดูหน่อยนะด้านข้างมีอะไรบ้าง
ข้างๆก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะจะมีเป็นชีสมีกระต่ายมีเหมือนไก่มี ทอม
มันเป็นเหมือนชุดเขาอะนะ
ใช่มันเป็น feel เหมือนคอสเพย์อะทุกคนแล้วก็มีเป็นหมูแล้วก็มีเป็นวัวตังฟิลอยากได้ชีส
ใช่ ไม่อยากได้ไก่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดูกันแต่ว่ากระต่ายออกไปแล้วแต่น้องฟิลอยากได้ชีส ชีสมันแบบอ่าน่ารักแต่น้องฟิลจับแล้วอันเนี้ยชีสแน่นอน
อ่ะ ไก่
ชีสมาเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคน let's go ฟรึบ อ่า มาค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะอยู่ในซอง ซองเขาก็จะเป็นลายอย่างนี้นะคะทุกคนมีลายทอมกับเจอรี่อย่างนี้
อืม ไก่ไก่ไก่
บอกเลยนะว่าชีสมาแน่ ฟรึบ
แกะค่ะ
สรุป secret มามาดูกัน
มี secret ด้วยเหรอ
มีค่ะ
มีมี
มีไหมหรือไม่มีมี secret เหมือนเอเลี่ยนสักอย่าง
มี มี
ถือว่าใช่ <laughs> เห็นไหมล่ะทุกคนบอกแล้วไม่มีโม
เฮ้ยฟิว
บอกแล้วหยิบเต่าก็ได้เต่าหยิบนี้ก็ได้นี้
โอ้
เห็นไหมล่ะ มาเดี๋ยวดูการ์ดก่อน
เฮ้ยน่ารักกว่าเนี่ย
ไหนแม่ขอดูหน่อย
เห็นไหมล่ะบอกแล้วเราออกจะดวงดีแล้วคือ
เออมีช้อนส้อมด้วย
ใช่แล้วคือการ์ดเขาคือไม่ได้แบบกระโหลกนะทุกคนมันจะเป็นการ์ดแบบเป็นการ์ดแข็งอย่างเงี้ย
เอ้ย
อ่าแล้วก็ข้างหลังนะคะจะเขียนว่า who cut the cheese ใครตัดชีสอะไรอย่างงี้เฮ้ยเห็นไหมล่ะวันนี้เรามาดีทุกคนได้ตัวที่อยากได้ทั้งสองตัวแน่
อืม อันนี้งานดีนะอืม
ใช่อ่ะทุกคนดูนี่หัวน้องเหมือนจะเป็นเหมือนแบบใส่ใส่หมวกอยู่เป็นชีสแล้วคือผ้าแบบผ้านิ่มๆเลยทุกคนน่ารักมาก
ใช่ อืม
นะเฮ้ยทำเป็นเล่นไปอุ้ยแต่มันถอดได้
อืม
นี่เห็นไหมล่ะไม่อยากได้ชีสก็เป็นอย่างนี้แทนนะคะทุกคน
อืม
อุ้ยหนูว่าอันเนี้ยเอาไปใส่กับแมวได้อยู่นะ <laughs> เป็นไปได้นะหนูว่าแต่ว่าอย่าใส่เจอรี่ไปก่อนละกันใส่หนูไปก่อนแมวค่อยใส่
<laughs>
อ่ะใส่เข้าไปเฮ้ยถือว่าดวงดีเห็นไหมล่ะ
โอเค
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอื่นจะเป็นยังไงนะคะอ่ะต่อมา
ค่ะ นี่
ต่อมานะคะจะเป็นชินจังเดี๋ยวขออ่านชื่อหน่อยค่ะชื่อน้องนะคะชื่อว่าอะไรเนี่ย
ชินจัง
โอเคค่ะไม่มีชื่อภาษาอังกฤษน่าจะเป็นชินจังอย่างเดียวเนี่ยแหละอ๋อนี่ไง คายอนชินจังคายอนแปลว่าอะไรสีเทียนไม่ใช่น่าจะแปลว่าอะไรสักอย่างนะคะทุกคนเหมือนเคยได้ยินศัพท์นี้แต่ว่าแปลไม่ออก
อืม
นั่นแหละก็มันคือกระเป๋าชินจัง
ใช่
แล้วคือแม่เห็นครั้งแรกแล้วแบบโอ้โห perfect มาก
ใช่หมูออกไปแล้ว
นี่ค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้แม่อยากได้ตัวไหนคะ
แม่อยากได้ ตัวชินจังเลยเนี่ยที่ใส่หมวกเนี่ย
แม่อยากได้ชินจังใส่ชุดนอน
ชุดนอนเนี่ย นี่ชุดนี้ หน้ากล่องเลยว่างั้นเถอะอะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชินจังหน้ากล่องแม่จะได้หรือเปล่าไปแกะกันเลย อันนี้แม่หยิบเองนะทุกคนอันนี้เราฟิลไม่เกี่ยว
อันนี้แม่อยากได้
มันจะเป็นถุงแบบ
อ้าย
ได้หมา
ได้
ชิโร่
ใช่โอ้โห
อุ้ยแต่คือน้องฟิวว่าน้องฟิวอะชอบหมานะหมามันน่ารักอะ
อันนี้แกะออกมาเป็นซองใสเลยเนาะ
ใช
ใช่ไม่ได้ลุ้นเลย
่ อ่ะไม่มีการนะทุกคนในนี้
นี่
อุ้ยแต่น้องน่ารักนะมีเป็น feel เหมือนกระดูกมาด้วย
เฮ้ยแต่ก็น่ารัก
นี่ก็จะได้เป็นน้องชิโร่นะคะทุกคนอุ้ยแต่น้องฟิวว่าชิโร่น่ารักนะ
อืม
ถ้าน้องฟิวจุบเองน้องฟิวก็อยากได้ชิโร่รู้สึกว่ามันแบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอะดูสิ น่ารักไหมอุ้ยแต่มันขาวๆอาจจะดูแลยากนิดนึงแต่ว่าความน่ารักให้เต็มสิบอุ้ยแต่
น่ารักดีนะ
น้องฟิวว่าสีมันเข้ากันอยู่นะแบบสีฟ้ากับสีขาวอะไรเงี้ยอ่าไม่ได้โดดไป
อืม นะฮะ นี่ฟ้าชมพูนะกระดูกเขา
อุ้ยน่ารักนะ
อืม
อุ้ยถือว่านี้ได้อยู่ทุกคนได้อยู่มา ต่อมาตาน้องฟิลอุ้ยแต่บอกเลยนะว่าอีกหนึ่งจุ่มของเราสองคนเนี่ยบอกเลยนะว่ามีแต่ของดีทุกคน
นี่
อ่ะน้องฟิวจะแกะก่อนละกัน
ได้
มาค่ะของน้องฟิวนะคะจะเป็น Cry Baby นะคะ Crying Again รอบที่สองของเรา อ่ะคือตอนนี้เรามีเป็นน้องหมีสีน้ำตาลไปแล้ว น้องฟิวอยากได้กบ อยากได้กบกับตัว ตอนนี้กระต่ายสีชมพู
ค่ะ
นะ คือน้องฟิวอะอยากได้กบกับกระต่ายสีชมพูมาก
อืม
พอน้องฟิวไปดูตัวจริงมากบอะมันก็น่ารัก แต่คือถ้าได้กระต่ายสีชมพูมันก็จะดีกว่า แต่ว่า secret เนี่ยบอกเลยนะว่าถ้าออกได้ ออกเถอะนะคะทุกคนเพราะว่า secret ตอนนี้ราคาแบบปี๊ดมากทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะคะ
อืม ได้ค่ะ
มาน้องฟิวจะแกะดีๆอุ้ยแกะจากข้างบนดีกว่าเดี๋ยวแกะจากตรงตูดเดี๋ยวมันเห็นการ์ด
อ่ะแกะ ถ้าซ้ำอ่ะ
ไม่ซ้ำซ้ำก็ปล่อยต่อ แต่ว่าตังเข้าหนูนั่นแหละกำไร แกะไม่ออกแกะอย่างนี้เลยละกัน
แกะเลยแต่แม่ชอบตัวสีผูนะ
มาฟรึบฟรึบก็แกะไม่สวยเหมือนเดิมเลยทุกคนอันนี้มาอ่าแพ็กเกจดูดีเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
คือรอบนี้หนูจะไม่ดูสีละเดี๋ยวมันจะแป๊กอีกมาเดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนหนึ่ง
สองสาม
เฮ้ยหนูจับแล้วหนูจะจับหูเมื่อกี้หนูสัมผัสได้ถึงหู
ใช่เหรอ
ใช่
สัมผัสได้ขนาดนั้นเลย
ไม่ได้หูทุกคนขาตานาได้เป็นอลิสเฮ้ยอันนี้ถือว่าได้อยู่เป็นตัวที่แม่อยากได้
อ่า
แล้วเหมือนตัวเนี้ยนี่ไงมันคือตรงนี้ก็จับมาเร็ว
<laughs>
น้องคือ
ได้คู่กันเลยอืม
ใช่จะเป็นอลิสนะคะทุกคนเป็นชีอลิสเฮ้ย
มีกุญแจไหม
ไม่มีค่ะมีแต่การ์ดหน้านี้โอ้ยเสียดายอ่ะแต่ไม่เป็นไรถือว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่หลายๆคนเขาอยากได้กันอยู่
อืมแต่ก็ไม่ซ้ำไง
อ่ะไม่ซ้ำถูกต้องนี่นะ
น่ารักอยู่นะ
อืม
น่ารักนะตัวเนี้ยว่าไปแล้วก็ข้างหลังจะเป็นสติกเกอร์นะคะทุกคนเฮ้ยถือว่าได้ตัวที่ popular อยู่นะ
ใช่
เฮ้ยน่ารัก
ตัวนี้ก็น่ารัก
ใช่ตัวนี้น่ารักแม่ชอบแต่น้องฟิลว่าตัวเนี้ยมันน่ารักอยู่นะ
เอามาให้แม่มา
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง trade กันเกิดขึ้นเดี๋ยวมีการ trade อ่าก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะสำหรับ Cry Baby ติ๊ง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 เฮ้ยน่ารักนะ
อืม
เห็นในแบบ TikTok เขาขายกันเป็นพันเลยนะตัวเนี้ย
รอ
อ๋อ
<laughs>
ว้าวแล้วเก็บไว้เดี๋ยวเราค่อยมาจุ่มใหม่ได้ไม่เป็นไร
คอมิคัตเตอร์ค่ะต่อไปของแม่
ได้ค่ะคัตเตอร์อันนี้ไม่ได้ใช้คัตเตอร์เหรอคะ
ไอ้นี่ไงแก่เนี่ยอืม
อ๋อกี้เฉยๆได้ค่ะ
นี่
ของของแม่เป็นคอเลยเหรอฟิล
ของแม่จะเป็นอันนี้มันมีคอเดียวค่ะจะเป็นน้องใส่ชุด costume เกี่ยวกับสัตว์ทะเล
ค่ะ
ใช่จะคนละค่ายกับตัวซันนี่ยังโจ
อืมมา
แต่คืออันนี้หนูบอกเลยนะหนูอยากได้ปูที่เป็น secret
ของฟิลก็มีไม่ใช่เหรอครับ
ใช่หนูมีเป็นตัวนี้น้องคือเหมือนปลาปลาวานเหมือนวานสักอย่างนี่เป็นตัวนี้ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
แล้วถ้าแม่ได้ secret อ่ะ
อ่าก็ได้ไปแต่ว่าของตัวอื่นที่น้องฟิวเป็นเหมือนหนอนหนอนหนอนสีส้มๆน้องฟิวขายไปแล้วค่ะ
แกะแล้วนะ
เฮ้ย
แม่อยากได้ตัวไหนอะ
แม่เหรอตัวหน้ากล่อง
ตัวหน้ากล่องอ่านี่นะคะทุกคนจะเป็นเหมือนน้องคืออะไรอ่ะน้องคือฉลามน้องคือ shark เหมียวของน้องฟิวเป็นเหมือน
อืม
อะไรออก้าเป็นเหมือนปลาออก้าวาฬออก้าเคยคุณคุณชื่อไหมเหมือนในการ์ตูนอะไรเงี้ย
อืม มาลุ้นฉลามกับแม่
มาฉลามแต่หนูว่าอยากได้ปลาหมึกสีขาวๆกับปู
อันนี้มีการ์ดไหม
ไม่มีค่ะอย่าจับนะแม่อย่ามันจะรู้
แม่ไม่รู้ขนาดนั้นหรอก
หนูอยากได้นั้นปลาหมึกปลาหมึกสีขาวๆกับปูปู secret
อันนี้ถุงเขาเป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ย
<laughs> อันนี้ของแม่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
แม่ได้เป็นน้องตัวนี้ที่น้องฟิวแกะมาสามจุ่มได้ตัวเนี้ยไปสองนะคะทุกคน
มันคือตัวอะไรอ่ะ
น้องคือ คืออะไรอ่ะ Spotted Garden Eel เหมียวมันเหมือนเป็นปลาที่มันเป็นปลาตัวตรงๆอ่ะเหมือนในตามสารคดีอ่ะที่น้องเป็นปลา
เหมือนปลาการ์ตูนเลยปะ
ใช่มันคล้ายๆปลานิโม่แต่มันไม่ใช่ มันเป็นเหมือนปลาที่มันแบบเป็นตัวแท่งๆอย่างเงี้ย
อ่า
ที่มันอยู่ในน้ำลึกๆอะทุกคน
เหมือนปลานกแก้วเลย
ปลาลูกแก้ว นั่นแหละแต่ว่าตัวเนี้ยคนได้เยอะมาก
รอทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้น่าจะออกง่ายซึ่งน้องฟิวตอนแกะไปก็ได้สองตัวติดนะคะทุกคนค่อนข้างที่จะเก้ลือนิดนึงแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยลูกแม่ก็ได้ตัวหายากเห็นเขาบอกว่าตัวน้องฟิวหายาก
โอ ดูดิ
ติดแล้วมันน่ารักนะทำไปเล่นไป
อ๋อโอเค
เพราะอันเนี้ยน้องเป็นแมวทุกคนแล้วคือของแม่จะเป็นสีออกแบบว่าเทาๆแต่ของน้องฟิวจะเป็นสีออกเข้มกว่าแม่นิดนึง
อืม
นี่แบบนี้อ้าถือได้อยู่
<laughs> ถือว่าได้อยู่
นั่นแหละอยากให้แม่เอาไปติดโทรศัพท์นะคะทุกคนไหนมาสรุปกันว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง
ค่ะ อืม
อันนี้ของแม่ค่ะแล้วก็มีตัวนี้
อืม
นะก็จากที่เราบอกว่าเฮ้ยอยากได้ตัวนู้นตัวนี้ตัวที่อยากได้จริงๆก็มีทั้งหมดสองตัวเป็นน้องเต่านะคะกับน้องเจอรี่ชีสเฮ้ยถือว่าหนูดวงดีมากเลยเนี่ย
จ้า
ฟินมากอ่ะต่อมานะคะก็จะมีเป็น Cry Baby นะคะเป็นน้องชีอลิสตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้ก็เฮ้ยได้อยู่นะ
ค่ะ ก็ถือว่าไม่ซ้ำ
ถูกต้องไม่ซ้ำก็ถือว่าดีแล้วนั่นแหละอ่ะเพราะเราซื้อมาจากคนละร้านกันไงแล้วเนี้ยเขามาแบบเต็มบล็อกด้วยค่อนข้างที่จะลุ้นนะแล้วก็มีเป็นน้องอันนี้นะคะเป็นน้องหมาชิโร่ในชินจังนะคะเป็นกระเป๋าตังค์ของแม่
อืม ค่ะ ใช่ นุ่มดี
อ่ะแล้วก็จะมีอันนี้นะคะจะเป็นเหมือนตัวละครในอ่าในค่ายสตูดิโอจิบินะคะอันนี้เปิดไฟได้นะจ๊ะก็ได้มาอีกหนึ่ง
ค่ะ
อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นที่ติดโทรศัพท์นะคะเป็นฮิปเปอร์เป็นน้องแมวเหมียว
ค่ะ
นั่นแหละก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับหกจุ่มที่เราจุ่มมาได้นะคะก็ถือว่าน่ารักแล้วคือราคาแบบเอ้ยย่อมเยาได้อยู
จับ่ต้องได้
ถูกต้องก็คือประมาณสี่อันนะคะแล้วได้มาในงบพันห้าแต่ว่าบางอันก็แบบเอ้ยจ่ายเองนิดๆหน่อยๆเอามาทำคลิปให้ทุกคนดู
อืม ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย